สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเช่นเคยแอดมินเจครับสำหรับวันนี้ผมจะมารีวิวขายรหัส ROV เป็น ID ที่ 1471 ในราคา 18,000 บาทถ้วนครับ 18,000 บาทจะได้ของทุกอย่างที่ได้ดูในคลิปนี้กลับไปเลย ID ที่มีฮีโร่นั้นครบทุกตัว รูนครบทั้งเกม ROV 300 ชิ้นและที่สำคัญ ID นี้มีสกินระดับตำนานหลายตัวที่เป็น Mythical Skin Dimension Breaker ก็มีทั้ง YO และ Tevanas One Punch Man ทั้งทัสึมากิและ Genos ก็มีครบ และยังมี Harley Quinn ที่สกินนี้จะไม่มีวันกลับมาขายแล้วนะครับ เพราะเป็นสกินจากการ collab DC ที่เลิก collab กันไปแล้ว ปัจจุบัน ID นี้มีนั่นแปลว่ามี ID สกินตำนานใน ID นี้ด้วยอย่าง Harley Quinn เพราะฉะนั้น ID นี้ แนะนำเลยครับสำหรับใครที่งบไม่เกิน 18,000 บาท น่าจะเป็น ID ที่ หลายคนต้องการแน่นอน อ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปดูข้อมูลใน ID นี้กันอย่างละเอียดกันดีกว่าครับ เริ่มที่ข้อมูลเบื้องต้นครับ ID นี้ฮีโร่114 ตัวครบหมด สกิน 436 สกินจำนวนแมตช์เล่นเป็น 10,000 กว่าเกมเลยนะครับ แล้วก็ rank สูงสุดที่เคยไปถึงคือ Supreme Conqueror มาดูกันที่กรอบโปรไฟล์เรืองแสงกันนิดหนึ่งนะครับ ก็อันนี้จะเป็นกรอบที่ 1 ที่เราใส่ไว้อยู่ในตอนนี้ อันนี้ก็จะเป็นกรอบที่ 2 กรอบที่ 3 กรอบที่ 4 นะครับ กรอบที่ 5 ครับ กรอบที่ 6 กรอบที่ 7 ครับ กรอบที่ 8 กรอบที่ 9 แล้วก็กรอบที่ 10 แล้วก็น่าจะหมดแล้วนะครับเท่ากับว่า ID นี้มีกรอบโปรไฟล์เรืองแสงทั้งสิ้นถึง 10 กรอบโปรไฟล์นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเดือดเลย แล้วก็ทีนี้เราไปดูในส่วนฮีโร่และสกินกันครับ เริ่มกันที่ฮีโร่หลักๆใน ID ROV ตัวนี้ก็จะมีไอริ ไวโอ ลอเรียล คลีซี่ เทวานัส อารัม เวเรส วีล่า อันนี้คือฮีโร่หลักๆที่เจ้าของนิยมเล่นนะครับ แบทแมน ทูเรน ดิแลก ซาต้า อเลสเตอร์ แอนเนต ไฮยาเตะ กาลี ก็หลักๆจะประมาณนี้ซึ่งส่วนใหญ่ความชำนาญสูงสุด เพราะว่า ID นี้เจ้าของนั้นเล่นจนจำนวนแมตช์เยอะมากๆ ถึง 10,000 กว่าเกมนะครับ อ่ะประมาณนี้สกอร์แข่งขันมีการเล่นจัดอันดับประมาณนี้ซีซั่นทั้งหมดประมาณนี้ภาพรวมในการเล่นทุกโหมด มีจำนวนแมตช์ในโหมดจัดอันดับ Grand Battle แล้วก็โหมดอื่นๆนั้นตามนี้เลยนะครับจำนวนแมตช์และอัตราชนะตามนี้ สกอร์ผู้เล่น 90 คะแนนสามารถไปปรับพฤติกรรมแล้วก็เล่นเพื่อดันคะแนนเพิ่มเติมได้เลยนะครับ แล้วก็ฉายาสมรภูมิติดระดับประเทศไทย 1 ตัวละครได้แก่ตัวละครอย่างอาญาที่เป็นระดับ 87 ของประเทศไทยและระดับภาคกลางเนี่ยมีทั้งแอนเนตและดีแลกเลยที่ติดไว้นะครับก็ได้ไปด้วยนะใน 2 ส่วนนี้ แล้วก็ แชมเปี้ยนชิพเล่นไว้ในซีซั่นที่ 1 และ 2 เป็น single crown ความสัมพันธ์ก็สามารถลบและเพิ่มได้ตามต้องการเลยสำหรับใครที่ซื้อ ID นี้ไป ทีนี้นี่คือสถิติเบื้องต้นพาคุณผู้ชมไปดูฮีโร่และสกินกันบ้างครับฮีโร่ครบทุกตัวเหรียญในเกมเหลืออีก 300,000 กว่า นั่นแปลว่าแทบจะเล่นได้ยันเกมปิดเลยนะครับ เพราะว่าฮีโร่ใหม่มาเนี่ยเราก็ใช้เหรียญในเกมซื้อได้เลย ถัดมาคือสกินใน ID นี้ก็บอกเลยนะครับว่ามีจำนวนถึง 400 กว่าตัว เราจะไล่กันตั้งแต่ตัวบนๆที่อยู่ในกิจกรรมตอนนี้ที่ ID นี้มีแล้วก่อนก็แล้วกันนะครับ สกินที่อยู่บนๆก็อย่างเช่น Wave a n e t เนี่ยตั้งแต่สกิน Valor Pass Ascenka เป็นต้นไปก็จะมีตามนี้เลยครับ Wave Sinestia ไม่ใช่ a n e t แล้วก็มี Valor Pass Sephira Valor Pass L'Oreal Esteem ไอริทอง แล้วก็สกิน Limited ต่างๆ จบที่ VIP Prime นี่คือสกินบางส่วนที่มาแสดงผลด้านบนนะ ทีนี้ไปดูกันที่สกินทั้งหมดใน ID นี้ต่อ ก็จะไล่ตั้งแต่ Limited ของ Maloch ตัวนี้ไปจนถึงสกินด้านล่างสุดไปดูกันครับ จะเห็นได้ว่ามี Esteem Aram มี Miracle Turen มี Mythical Skin ของทูเรนล่างกระบี่ มี Snow Festival ของเกรกด้วยนะครับ แล้วก็สกินระดับตำนานหลายตัวที่ใครดูไม่ทัน stop ภาพและค่อยๆดูได้เลยนะ Mythical Skin อย่าง Butterfly the Phoenix ก็เติมไว้ด้วยนะครับ Esteem ของลิเลียนา Mirage ก็มีด้วย แล้วก็ยังมี Limited อีกมากมายที่ rare Limited จาก Demon Slayer อย่าง Enzo และ Alice ก็มีครับ Celica Sweet Dream จาก Dutch Mill Demon Dimension Breaker จาก Teonas ก็มีด้วย รวมถึง Mythical Skin ที่หายากครับตัวนี้ก็ ID นี้ทำการเติมสุ่มไว้เป็นเจ้าของเรียบร้อย ใครที่ซื้อต่อก็จะได้สกินตำนานตัวนี้ไปเลย และเลื่อนลงมาก็จะมีสกิน Limited อีกมากมายไฮยาเตะ Spectrum Spectra แล้วก็ Limited ของเตี๋ยวเซียน สกิน Miracle ไฮยาเตะอวกาศ Galaxy N ก็มีด้วยนะครับ แล้วก็ยังมี Limited ของ L'Oreal Esteem ของ L'Oreal Divine Grace Miracle Skin Apocalypse War แล้วก็ยังมี Legend Skin ต่างๆ สกินซีซั่นเนี่ยเก็บตั้งแต่ซีซั่น2เลยนะฮะ แล้วก็ยังมีสกินหลายตัวอีกเยอะครับ Miracle Skin นาตยา Burning Ember Legend ของวูคอง Legend ของเรียวมะ สกินวาเลนไทน์ของลิปโป้แล้วก็ Valor Pass skin กับ Limited Skin อีกมากมายเนี่ยนะครับ Mythical Skin อย่างไอริปลา Heavenly Striker ID นี้ก็มีด้วยครับ ยังไม่ได้ดาวน์โหลดแอนิเมชันไว้ แล้วก็มีในส่วนของ Last Cybercorn Knocked Out ด้วยนะครับ ก็ได้ไปด้วยเลยเช่นเดียวกัน เลื่อนลงมาก็ยังมี Miracle ของ v e r e s Sakura Fubuki Miracle ของ L'Oreal ไอ้ลาวิวนะครับ Heavenly Striker แล้วก็ One Punch Man อย่าง Earl Genos ก็มีด้วยครับ Valor Pass ก็อย่างพวก Limited Laville นี่ก็จาก Valor Pass ก็มีไว้ให้ แล้วก็ Mythical Skin อย่าง Vio Demonic Morpheus ก็มีเช่นเดียวกัน Demon Slayer อย่าง Selfish Inosuke ก็มีให้ Limited ของ Sinestrea Base Gang แล้วก็ Limited ของ Laville ต่างๆ Limited Annet ร่างอวกาศ Astro Odyssey แล้วก็มี skin อีกเยอะครับจาก Moonlight จากเทศกาลจาก Limited กิจกรรม Valor Pass รวมๆแล้วหลาย skin เลย เลื่อนลงมาจะเจอกับ Miracle ของ YO อย่าง Wedding Day ถ้า warp สวยมาก YO แต่งงาน Darcy Interstellar ก็มีให้ 2 skin สาย carry ที่หายากมากๆ อย่าง Dimension Breaker ของ YO รวมถึงในส่วนของ Harley Quinn อย่าง Capheny skin นี้ก็ไม่มีวันได้แล้วนะครับ เพราะว่าไม่มีวันวนกลับมาขายหรือกลับมาเปิดให้สุ่มแล้ว ก็ได้ไปเลย แล้วก็เลื่อนลงมามี Limited ของ Richter Limited ของ Lorion แล้วก็ skin Limited ต่างๆที่หายากๆ มีเพียบครับ One Punch Man อย่าง Crazy Terrible Tornado ก็มีด้วยเช่นเดียวกัน Ultimate L'Oreal skin Evo skin Legend ต่างๆ อีกมากมาย คุณผู้ชมลองดูนะฮะ Evo เวล 2 3 ตามนี้เลย Legend อีกหลายตัวมากๆเลยครับ เทน อเลสเตอร์ ทารา ซิล มูลาด คีล่า โทน เห็นนะครับ ก็ค่อนข้างเยอะและหลากหลายมากๆ เอาทั้งหมดนี้ไปเลยนะ ที่คุณผู้ชมได้เห็นเนี่ยนะครับ skin Legend Ultimate ค่อนข้างเยอะ ทั้งหมดก็จะประมาณนี้และจบที่ skin สุดท้ายคือ Valor Pass ของ Capheny Melody ครับ และนี่คือ skin ทั้งหมด 436 skin ซึ่งผมบอกเลยว่าแค่ Mythical Skin ก็เดือดๆแล้วครับเอาคุณตีง่ายๆนะว่า skin rare ตัวละ 2,000 บาท พวกไอริ Mythical พวกอนิเมะเนี่ย skin rare ที่มีใน ID นี้ยังไงก็เกินนะ 2,000 บาทต่อตัวเนี่ย ถ้าคุณไปเติมเองได้แค่ 20 ตัวเองนะครับ ถูกไหมครับ แต่ ID นี้มี skin 430 กว่า และ skin rare มันเกิน 20 ตัวแล้วด้วย แล้วคุณเสียเงินแค่ 18,000 มันคุ้มมากๆเลยนะสำหรับผม อ่ะ นี่คือ Hero Skin นะครับ ถัดมาคือในส่วนของ rune ใน ID ROV ตัวนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเหรียญในเกมเหลือเยอะขนาดนี้ไม่มีทางที่ rune จะขาดครับ เจ้าของเก่าปั้นไว้ที่ 300 ชิ้นครบทุกแบบแบบละ 10 ชิ้นทั้งหมด ไม่มีขาด นั่นแปลว่าจะซื้อ ID นี้ไปแข่งทัวร์นาเมนต์หรือเล่นลีก คุณเล่นได้ทุกแผนการเล่นเพราะ rune มีครบทั้งเกม ROV นั่นเอง ถัดมาคือในส่วนของปรับแต่งเริ่มกันที่เอฟเฟกต์สังหารมี 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 21 ชิ้นครับ เอฟเฟกต์วิ่งมีเอฟเฟกต์วาร์ปมี 2 4 6 8 10 12 14 16 18 19 ชิ้นครับ ส่วนเอฟเฟกต์วิ่งมี 2 4 6 8 10 12 14 16 18 และ 20 อันครับ ถัดมาคืออีโมจิอีก 115 อันไล่ตั้งแต่เซนอีสึลงไปนี่คืออีโมจิทั้งหมดที่มีใน ID ROV ตัวนี้ จะเลือกอันไหนจะใส่อันไหนจะถอดอันไหนแล้วแต่สิทธิของผู้ซื้อ ID นี้ไปจะจัดสรรต่อได้เลย เพราะทันทีที่คุณพร้อมจ่าย ID นี้ก็จะเป็นของคุณทันทีนะฮะ อ่ะในส่วนของพวกชิ้นส่วนอันนี้ก็ผมไม่ได้พาไปดูนะ จะเสียเวลามากๆ ก็ดูป้ายประกาศกันแล้วกันว่ามีอะไรบ้าง หลักๆ ป้ายประกาศอันนี้ไม่มีอ้าว ไม่น่าพามาดูเลยเนี่ยถ้าไม่มีทั้งอันเนี่ย <laughs> เสียเวลาเลยขออภัยด้วยครับอ่ะป้ายประกาศไม่มีก็ตามนี้แหละหลักๆก็ มันเป็น detail ที่คนส่วนใหญ่ไม่ได้โฟกัสอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็ไม่น่ามีปัญหานะครับอ่ะชวนผิดเวลาไปดูที่คลังของกันบ้าง ก็จะมีบรรดาไอเทมจากกิจกรรมต่างๆ มากมาย บัตรเช่าฮีโร่ skin จำนวนมากคัมภีร์ขั้นสูงอีก 170 กว่าชิ้นคัมภีร์ทั่วไปอีก 200 กว่า แล้วก็ไอเทมอื่นๆ จากกิจกรรมต่างๆ อีกค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ก็พวกคัมภีร์วาร์ปเดินวิ่ง แล้วก็ลูกแก้วในการสุ่มลอตเตอรี่ 300 ลูก ใช้ในการสุ่มจริง ก็น่าจะการันตีในส่วนคริสตัลแดงได้อีกประมาณ 2 เม็ดเลยนะครับ ก็แล้วแต่คุณผู้ชมที่อยากจะสุ่มก็จัดสรรได้เลย แล้วก็ ลูกแก้วก็จะมีประมาณ 300 เม็ดใช่ไหมครับ แล้วก็มีคริสตัลแดงให้อีก 2 อันนะ สามารถนำไปแลก Supreme ตอนนี้ได้อีก 2 ตัว จะแลกคลินเนี่ยกับวูคองก็แลกได้เลยนะครับ ถ้าจะแลกตอนนี้ แล้วก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลังของนะฮะ ก็น่าจะหมดแล้วนะ ก็จะเหลือบัตรเปลี่ยนชื่อที่ยังไม่ได้พาไปดูบัตรเปลี่ยนชื่อนี่เหลือเยอะอยู่นะใน ID นี้ ก็เนี่ยน่าจะอยู่ล่างๆอ่ะถ้างั้นก็น่าจะอยู่ในหมวดไอเทม บัตรเปลี่ยนชื่อ 56 ใบ ใช้จริงในการเปลี่ยน 10 ใบ นั่นแปลว่าซื้อ ID นี้ปุ๊บเปลี่ยนชื่อเล่นได้ 5 ครั้งนั่นเองครับ โอเค คุณผู้ชมคลังของประมาณนี้และนี่คือทั้งหมดของ ID นี้ครับ จบที่ Conqueror 12 ดาวปัจจุบัน rank อยู่ที่ระดับ Diamond 3 และนี่คือทั้งหมดของ ID ROV ตัวนี้ครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดดูไปจนถึงตอนนี้แล้วสนใจ ID ที่ 1471 ราคา 18,000 บาทเป็นเจ้าของได้เลยนะครับ ข้อมูลครบหัวจรดเท้า ถ้าคุณผู้ชมสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อได้เลยที่แฟนเพจ เจเติมเกม ลิงก์แฟนเพจผมจะแนบไว้ให้ใต้คลิปนี้ ไปดูที่ใต้ description และ inbox มาสั่งซื้อกับเราได้เลยนะครับ ก็ขอจบการรีวิว ID ที่ 1471 ไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ